ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใคร อยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
อังอังอังとっても大好きโดราเอมอนเขาบอกว่าสวัสดีตอนเย็นๆครับน้องๆกลับมาเจอกับพี่โจแอนคู่แข่งของใจแอนได้นะครับกับรายการดีๆแบบนี้รายการสอนศิลป์ครับ เพลงที่พี่โจร้องเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยน้องๆน่าจะรู้จักกันดีนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่เรียกว่ามาจากการ์ตูนยอดฮิตตลอดกาลโดเรมอนนั่นเองครับ แต่ถ้าพูดถึงแมวไทยของเรานะครับที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือแมววิเชียรมาศครับ วันนี้พี่โจจะมาชวนน้องๆวาดรูปแมววิเชียรมาศกันอ่าน้องๆจะได้รู้ว่าแมววิเชียรมาศหน้าตาเป็นยังไงพร้อมแล้วใช่ไหมครับพร้อมแล้วลุยกันเลย
ช่วงวาดเด็ดเด็ดแบบเด็ดเด็ด
เอาละครับตอนนี้พี่โจจะมาสอนน้องๆวาดรูปแมววิเชียรมาศกันนะครับเดี๋ยวพี่โจขอบอกลักษณะเด่นของแมววิเชียรมาศก่อนนะครับแมววิเชียรมาศเนี่ยเป็นแมวที่มีขนสีน้ำตาลอ่อนทั้งตัวครับและจุดเด่นของเขาก็คือมีจุดสีน้ำตาลเข้มอยู่ทั้งหมด เก้าจุดครับ แต่ว่าตอนนี้ สอนวาดรูปกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่โจสอนวาดรูปหน้าของเขาครับหน้าของเจ้าแมววิเชียรมาศนั่นเองนะครับอ้าวเริ่มกันเลย คราวนี้พี่โจจะวาดลงไปบนกระดาษลังเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ตัดชิ้นส่วนนี้ไปประดิษฐ์เป็นแมววิเชียรมาศกัน ก่อนอื่นนะครับวาดหน้าของเขานะครับเป็นวงรี เติมหูครับหูแหลมๆสองข้าง หลังจากนั้นก็ แบ่งครึ่งสามเหลี่ยมนะครับ หลังจากนั้นก็มาวาดดวงตาของเขา แล้วก็วาดตาดวงใหญ่ๆ เติมขอบของลายของเขา ที่อยู่ตรงหน้ามาถึงจมูกนะครับ เอาละครับมาถึงขั้นตอนของการระบายสีกันสีที่ใช้นะครับนี่ก็เป็นสีอะคริลิกนะครับ เจ้าแมววิเชียรมาศนะครับก็สีน้ำตาลอ่อนสีเหลืองผสมกับสีแดงใส่สีขาวเข้าไปหน่อยนึง หลังจากนั้นตรงหน้านะครับใช้สีน้ำตาลเข้มขึ้นมาครับ น้ำตาลตรงใบหน้าตรงนี้แล้วก็หูนี่นะครับ มาคราวนี้ใส่สีดำ เติมดวงตาให้เขา ครับ แต้มจุด โอเค เดี๋ยวเติมตรง ขอบตรงนี้ก่อนนะครับ ตาขาวก่อน เติมหนวดครับสีขาว หนวดสีขาว และคราวนี้ในหูด้านในเป็นสีชมพูชมพู อ่าหลังจากนั้นทำการตัดเส้นเพิ่มเติมนะครับ เติมมุมตาเข้าไปหน่อยเพราะว่าตาแมวเนี่ยจะแหลมแหลมอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแมววิเชียรมาศของพี่โจนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะนำเจ้าหัวของแมววิเชียรมาศตรงนี้ไปตัดตามเส้นขอบนะครับแล้วก็ไปทำให้เขากลายเป็นแมววิเชียรมาศเต็มตัวกันพร้อมแล้วใช่ไหมครับพร้อมแล้วลุยกันเลย
ช่วงสอนศิลป์กับชิ้นงานมันๆ
เอาละครับคราวนี้นะครับเมื่อกี้พี่โจสอนวาดหน้าแล้วก็หัวของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าแมววิเชียรมาศแล้วก็ตัดออกมานะครับตัดออกมาได้เป็นแบบนี้ครับนี่ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะทำตัวของเขาแล้วนะครับ ตัวของเขาเนี่ยพี่โจใช้นี่ครับแกนกระดาษทิชชู่นะครับแบบนี้นี่คือลำตัวของเขานะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่โจจะตัดส่วนที่เป็นช่วงของขาของเขาครับ ร่างนะครับเป็นเส้นโค้งออกมานะครับ เติมในส่วนของขาของเขา ประมาณนี้นะครับ นำแบบนี้นะครับไปตัดตามรอยนะครับตัดทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันนะครับตัดเสร็จแล้วจะได้เป็นประมาณนี้ดึงหลังจากนั้นครับเราก็นำมาทากาวประกบเข้าไป แปะลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็รอให้กาวแห้ง พี่โจมีอันที่แห้งไว้แล้วนี่ ฟ้าบนี่คือกาวแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ ทำการระบายสี ทั้งตัวเลย ระบายให้ทั่วทุกด้านเลยนะครับ อ่าละครับ อันนี้พี่โจทาลำตัวแล้วก็ด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็น้องๆก็ทาต่อให้ทั่วทั้งตัวเลยนะครับก็จะได้เป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นี่นะครับหลังจากนั้นถึงเวลาที่เราจะมาเติมแต้มสีน้ำตาลให้กับเขาแล้วนะครับ แต้มสีน้ำตาลเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่านอกจากที่จะอยู่บนหน้าของเขานะครับแล้วก็บนหูทั้งสองข้างนะครับก็ อยู่ที่ปลายเท้าทั้งสี่ข้างด้วย ทาให้ครบทั้งสี่เท้านะครับคราวนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะนำหัวของเขามาติดเข้าไปตรงนี้นะครับพี่โจก็จะนำกระดาษแข็งตัดเป็นเส้นนะครับแบบนี้เราจะทำช่วงคอของเขาให้กลายเป็นสปริงแล้วหน้าของเขาจะสามารถสั่นได้ดุกดิกดุกดิกวิธีการครับพับให้เป็นมุมฉากขึ้นไปนี้หลังจากนั้นนะครับก็ น้องๆก็ทบกลับเข้ามาครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ทบกลับเข้ามา ย้อนกลับไป ย้อนกลับมา อ่า ได้แล้วเห็นไหมครับแค่นี้เราก็ได้สปริงกระดาษแบบง่ายๆแล้วนะครับ นั้นก็นำมาทากาว แปะหน้าของเขาเข้าไปนะครับแล้วก็กดไว้แบบนี้นะครับ รอให้กาวแห้ง พี่โจก็มีอันที่กดไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน แหมไม่เสียเวลาให้น้องๆนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยคราวนี้หัวของเขาก็กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกได้เขายังขาดหางไปอยู่ครับเจ้าแมววิเชียรมาศเนี่ยยังมีหางที่เป็นสีน้ำตาลพี่โจก็ตัดกระดาษมาเป็นรูปหางครับแบบนี้นี่ นะครับตัดง่ายๆนะครับน้องๆก็ตัดเป็นเส้นม้วนๆโค้งๆนะครับแล้วก็นำมาทาสีครับหางเขาสีน้ำตาลเลย ทาให้ทั่วทั้งสองด้านเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะเจาะรูด้านหลังครับ เพื่อที่จะเสียบหางเข้าไปฟ้าบเสร็จเรียบร้อยแล้วแมววิเชียรมาศหัวกระดุกกระดิกได้แมวหน้าดุกดิกแบบนี้นะครับนี่จริงๆแล้วน้องๆสามารถทำเป็นแมวไทยพันธุ์อื่นๆก็ได้นะครับนี่ นะครับก็มีลักษณะลวดลายที่แตกต่างกันไปหรือจะไม่ทำเป็นเจ้าแมวเหมียวก็ได้ทำเป็นน้องหมาหูตูบของเราก็ได้นี่ ถ้าน้องๆที่บ้านนะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงชนิดไหนนะครับหมาพันธุ์อะไรลองสังเกตลักษณะของเขาให้ดีๆนะครับแล้วก็นำลักษณะเด่นตรงนั้นนะฮะมาวาดเป็นรูปแล้วก็ทำเป็นตุ๊กตาของเขาเอาไปอวดคุณพ่อคุณแม่อวดเพื่อนๆก็ได้นะครับ เอาละครับห้อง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 วันนี้เวลาคงจะหมดลงแล้วกับรายการสอนศิลป์ถ้าเกิดน้องๆอยากจะติดต่อกับพี่โจน้องๆต้องทำยังไงครับ ง่ายมากเลยแค่ส่งอีเมลมาที่สอนศิลป์ at thaipbs dot or dot th จริงเหรอโหอะไรจะง่ายขนาดนั้นแล้วมี Facebook หรือเปล่า Facebook ก็มี เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ หรือว่าจะส่งเป็นจดหมายมาก็ได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนคงจะต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกากับรายการดีๆที่พี่โจจะพามารู้จักเพื่อนใหม่ตลอดเวลาด้วยศิลปะของเราครับกับรายการสอนศิลป์วันนี้พี่โจลาไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีห้องสวัสดีเมียว
ปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาเข ขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยหรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน